1 2 3 1 2 3เนี่ยสวยแล้ว
มันยิ้มยิ้มจริงๆด้วย
เฮ้ยสวยสวย
ไม่เคยยิ้มแบบนี้ให้ใครเลย
จริงเหรอ
จริง
คือแบบเจอกันครั้งแรกด้วยไง ลองดูลองดูดู
เกิด
สวัสดีครับ กับผมนะครับยิ้มเกรียนแบกเป้เที่ยวครับวันนี้มาทำคอนเทนต์ชื่อรายการว่า BlogTalk นี่เราอยู่กับนักเดินทางเนาะเป็นนักเดินป่าคนหนึ่งเขามีชื่อว่า
ครูสุค่ะครูสุอาสาแบกเป้เที่ยว
นี่คือโฉมหน้าของครูสุนะครับ ตอนนี้คือทำงานหรือทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นคนว่างงานค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คือทำอะไรมาเหรอ
ก่อนหน้านี้เป็นครูค่ะแล้วก็เป็นฝึกทหารสอนยิงปืน
ยิงปืนด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือจบทหารมาเลยหรือเปล่าเนี่ยพี่
เปล่าค่ะมีฝึกเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อแล้วตอนแบบสมัยตอนมหาลัยนี่คือจบจากที่ไหนมาพี่
เออสู่เรียนที่มาเลเซียค่ะจบจากมาเลเซียก็คืออยู่นั่นเลยใช่
จบจากมาเลเซีย แล้ว
ปกติแล้วเนี่ยเป็นครูอยู่แล้วไงแล้วก็เป็นครูสุแต่ว่าปกติชอบเดินป่าแล้วก็จะไปสอนเด็กบนดอยทีนี้มีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มจุดกลางเต็นท์ก็เลยไปลงภาพไปอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเดินป่าจะปิดหน้าหมดเลยทุกคนจะรู้จักกันในนามที่ครูนินจาเพราะว่าเราจะปิดหน้าเหลือเห็นแต่ลูกตาอย่างเดียว
ทำไมถึงต้องปิดหน้าเหรอ
เป็นไซนัสแล้วก็ แพ้ครีมกันแดดใช้ครีมกันแดดไม่ได้ทีนี้เวลาโดนแดดหน้ามันก็จะไหม้ก็เลยต้องปิด
เอาแล้วแบบนี้บำรุงหน้าไงเหรอ
ใช้เจลว่านหางจระเข้อย่างเดียว
แล้วนี่ปกติเข้ามาในกรุงบ่อยไหม
ปกติเดือนหนึ่งอยู่ไม่ถึง1 สัปดาห์ อาจจะ กลับมาวันสองวันแล้วก็เดินทางต่อเลยถ้าไม่มีงานอาสาไม่ไปสอนไม่มีงานที่แบบต้องจัดค่ายก็คือไปเดินป่า
อันนี้เริ่มเดินป่ามาตั้งแต่ตอนไหนพี่
เริ่มเดินป่าเอาแบบ backpack ก่อนเริ่มเที่ยว backpack เที่ยวทั่วไปตั้งแต่ปี53แล้วก็เดินป่าก็ประมาณ54มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่ก็เดินทางมาก็ประมาณ6 ปีแล้วเนาะเอ้ย7 ปีแล้วดิ
ใช่อยู่ที่นี่นะที่ไทยนะเยอะมากแล้ว
แสดงว่าพี่ต้องแก่กว่าผมแน่ๆ30ยัง
ยัง ดูบัตรประชาชนปะ <laughs> ไม่บอก
แพทย์อาสานี่คือทำอะไรบ้างเหรอพี่
แพทย์อาสานี้ก็คือปกติพี่จะไปเดินป่าก่อนแล้วพี่จะสำรวจว่าที่ไหนที่มีหมู่บ้านที่เขาลำบากแล้วก็ไม่มีหมอไปเลย
อืม
ถ้าเกิดไม่มีหมอไปเลยเนี่ยพี่ก็จะจัดค่ายแพทย์อาสาก็คือชวนเพื่อนๆที่เป็นหมอหรือว่าน้องๆอะไรเงี้ยที่เป็นหมอด้วยกันแล้วก็ทีมพยาบาลก็คือไปจัดค่ายแพทย์ที่นั่นมีการไปตรวจโรคแล้วก็ตรวจสุขภาพชุมชนทั่วไปทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็คนชราแล้วก็ดูว่ามีผู้ป่วยติดเตียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รักษาทันทีส่วนใหญ่ก็มีอยู่หรือบางเคสก็เป็นตกเขาอุบัติเหตุขาหักแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง
อืม
ก็เลยทำให้เดินไม่ได้แล้วก็นอนกับที่อยู่อย่างนั้น เราก็ไปดูแลไป แนะนำแล้วก็ให้ยาเอาไว้เพื่อให้เขาได้เอาไว้ใช้ต่อไป
งานเนี่ยอะไรคือความยากพี่
อะไรคือความยากหรอไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณมือถือไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีน้ำ
อ่า
ไม่มีอะไรเลยนั่นคือความยากแล้วก็การเดินทางถ้าเกิดฝนตกรถไม่สามารถเข้าได้เราต้องเดินเท้า11 กิโล
โอ้โห
แต่ว่ารถที่ไปก็เข้าถึงไม่ได้แบบ ถึงที่หมู่บ้านเลยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยต้องข้ามแม่น้ำแม่แตงซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากต้องขับรถข้ามไปถ้าน้ำขึ้นก็ข้ามไม่ได้
เจอเคสไหนสถานที่ไหนที่แบบว่ายากที่สุดเหรอ
โบอ่องค่ะเป็น
อยู่ที่ไหนพี่
โบอ่องนี่อยู่ที่เขื่อนเขาแหลมอยู่ในเขตเขื่อนเขาแหลม
อ่า
ก็คือเป็นแผลกดทับแผลใหญ่มากแล้วก็เน่ามา6 เดือนไม่มีการดูแล แล้วก็ไปสู่ต้องทำการผ่าตัดสดแล้วก็ตัดเนื้อร้ายเนื้อที่มันเสียค่ะที่เน่าออก
อันนี้ที่พี่เพิ่งโพสต์ไปไหมที่แบบว่าเป็นเด็กแล้วแบบตูดแหว่งไหม
ใช่ค่ะ
ที่เป็นแผลใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เป็นแผลที่ก้นนะคะ
อ๋อ
นั่นแหละ
นั่นเด็กหรือผู้ใหญ่นะ
ผู้ใหญ่ค่ะแต่ว่าเขาตัวเล็ก
อ๋อ
แล้วก็เป็นอัมพาตด้วย
ทำไมอยู่ๆถึงมาทำพวก เขาเรียกว่าแพทย์อาสาได้พี่
ชอบก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วได้มาจากหนังเรื่องนึงหนังเรื่องชาไกยูไนเต็ดอะหนังเรื่องนั้นเนี่ยเขาจะสะท้อนมุมสังคมแล้วก็รำลึกถึงในหลวงก็เลยชอบหนังเรื่องนั้นเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยในหลวงคือจะส่งหน่วยแพทย์พระราชทานอะไรเงี้ยกับของยาพระราชทานเข้าไปช่วยตำบลดอย
อืม
นั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วเราก็เลยคิดว่าน่าจะไปก็เลยจัดค่ายแล้วก็ไป
อืม จัดค่ายครั้งแรกคือที่ไหนพี่
ครั้งแรกเลยค่ายแพทย์ใช่ไหมคะที่น่านค่ะเป็นป่ากำ ต้องเดินเท้าขึ้นไป
เคยมีคนแบบเข้าใจผิดอะไรไหมแบบว่ามีคนกล่าวหาว่าอะไรไหม
มีค่ะ
เป็นยังไงเหรอ
ล่าสุดมีก็คือสร้างภาพค่ะ
เออเออเออใช่เขาเรียกว่าสร้างภาพนะเออเขาเรียกว่า
ใช่เลย สร้างภาพให้ตัวเองดูดีในสังคมอะ โดนด่าว่าแบบนี้คือจริงๆ สุทำแบบเนี้ยถ้าเกิดทำเป็นค่ายนะปีนี้ปีที่3สุกำลังมองอยู่ว่าถ้าเราจะสร้างภาพอะ เฮ้ยกูสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เก่งมากเลยอะสร้างภาพเพื่อไปลำบากเพื่อเอาเงินที่ส่วนเหลือของตัวเองอะไปให้คนอื่นทำไมไม่ให้คนในครอบครัวดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
คือสุไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยความคิดมันไม่เหมือนกันแต่เราเอาความคิดของเราเป็นหลักคือเราต้องการช่วยคนอื่นเราไม่ได้สร้างภาพเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่แค่แบบ มีแบบมุมที่ไม่สบายใจบ้างเล็กๆน้อยๆ
อะไรคือความสุขในการทำงานเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมีความสุขนะเราต้องมีเคยจุดท้อบ้างแหละเคยแบบมีช่วงที่แบบท้อไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีคำว่าท้อแล้วถอย
มีแต่เฮ้ยจะไปอีกแล้วจะไปทำอีกแล้ว แล้วก็กระตือรือร้นที่จะไปทำไม่เคยมีแบบเฮ้ยต้องทำอีกแล้วหรอ
อืม
เหนื่อยอะไรเงี้ยไม่มี
ความสุขในการทำในสิ่งที่เราทำนี่คือ อะไรคือความสุขความสุขคือ
อะไรคือความสุขรอยยิ้มมั้งพอให้ไปแล้วเราให้โดยไม่ต้องคิดอะไรแต่คนที่รับอ่ะกลับยิ้มให้เราแล้วก็ ใจได้ใจอะค่ะพูดง่ายๆยิ่งเราให้เรายิ่งมีความสุขก็เลยไม่ได้คิดอะไรกับมันไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนแค่เห็นเขายิ้มเขามีความสุขเราก็มีความสุขแค่นั้นแหละ
แล้วได้แบบมีพวกมาเขาเรียกว่าอะไรภาครัฐมาช่วยเหลืออะไรไหมพี่
ก็ยินดีค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเลย
ไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ไปหาหรือว่า
คือถามว่าไปหาไหมเคยค่ะเกี่ยวกับด้านการศึกษาก็เคยไปถามหาเคยไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เงียบๆไปก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือก็เลย ไม่ได้สนใจก็เลยตัดออกไปจากระบบสมองของตัวเองแล้วก็เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าวันหนึ่งข่าวมันออกไปหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาจะมาช่วยเราก็ยินดี
วางแผนชีวิตไว้ว่ายังไงบ้างวางแผนอนาคตดีกว่านะอนาคตต่อจาก
อนาคตเหรอวางแผนไว้ว่าก็ยังทำอยู่ ก็ยังทำไปเรื่อยๆแต่ว่าถามว่าจะมีงานประจำไหมน่าจะไม่มีแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแบบรับงานพวกรีวิวบ้างอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นจัดทริปเดินป่าจัดทริปอาสาให้ตามบริษัทบ้างถ้าเกิดเขาต้องการอะไรเงี้ยเขาจะติดต่อมา
แล้วได้ บอกเขาแบบ